สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ set เอ็กซ์เมื่อวานนี้สิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับ เรื่องของการเกิดเป็นตัว closing white line นะครับ แท่งนี้จะเป็นแท่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นแท่งที่กำลังจะอยู่ในช่วงของการพิสูจน์สูตรนะครับว่าใครกันที่จะเป็น leader นะครับในการผลักตัวแนวต้านที่สำคัญนะครับอยู่แถว หนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งห้าหนึ่งแปด ถ้าท่านจำได้นะครับ ตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่สำคัญนะครับ ท่านเห็นบรรยากาศใช่ไหมครับว่าพอเปิดมาปุ๊บมันได้เพียงแค่ หนึ่งห้าหนึ่งหก นะครับ แล้วก็หันซ้ายหันขวานะครับไม่มีใครเป็น leader นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับก็ย่อตัวลงนะครับ เมื่อย่อตัวลงนั้นสิ่งที่วางตัวเลขของแนวรับไว้นะครับก็คือ หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด นะครับ เลขที่ออกนะครับเขาทำยอดต่ำไว้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก จุดกว่านะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับห่างไปทศนิยมนะครับ แล้วก็มาปิดที่ ประมาณ หนึ่งห้า ประมาณ หนึ่งห้าศูนย์แปด นั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนของตัว set เอ็กซ์ในวันนี้นะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ เราก็ไปดูแท่งเทียน แท่งเทียนนะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แท่งเทียนเป็นลักษณะเป็นตัว small black candle small black candle ตำแหน่งของเขานะครับเป็นตำแหน่งของอยู่กึ่งๆกลางๆใช่ไหมครับ เป็น inside bar นะครับ เป็นลักษณะ inside bar หรือบางท่านใช้คำว่าฮารามินะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับคราวนี้ก็ถึงทางเลือกนะครับ เป็นลักษณะของฮารามิเป็นลักษณะของทางเลือกนะครับ เมื่อเป็นทางเลือกนั้นสิ่งที่เราเช็คเมื่อวานท่านจำได้นะครับว่าเมื่อวานนี้ที่เราเช็คกันก็คือไม่มีใครเป็น leader นะครับ แต่ในอนาคตข้างหน้าไม่แน่นะครับ เราอาจจะเป็นเราที่เป็น lead ขึ้นไปนะครับดังนั้นตัวเลขนะครับแถว หนึ่งห้าหนึ่งแปด ก็ยังทำหน้าที่เป็นแนวต้านปกติก่อนนะครับ การอ่อนตัวลงนะครับหรือว่าการพิจารณานะครับเมื่อวานนี้จำนวนหุ้นลบกลับมาปกคลุมตลาดนะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับในการพิจารณาควรจะต้องพิจารณาฐานของแนวรับ หรือว่าตัวเลขของแนวรับเป็นหลักก่อนนั่นเองนะครับเมื่อเราเป็นตัวเลขของแนวรับนะครับก็ต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่นตอนนี้อยู่แถว หนึ่งห้าศูนย์สอง หนึ่งสี่เก้าสี่ ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านนั้นผมวางโซนนะครับวางโซนอยู่แถว หนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งห้าสองสอง ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปโดยปริยายไปก่อนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการ breakout ขึ้นไปนะครับตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญของคนที่เล่น breakout ค่อนข้างสูงนะครับนั่นก็คือที่มาที่ไปนะครับ มาดูกันเมื่อเราตีโจทย์ดังกล่าวไปอยู่ที่ set ห้าสิบ จะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับตัวของ set ห้าสิบ จะได้ค่าอยู่แถวตัวเลขของแนวรับนะครับอยู่แถว เก้าสองหนึ่ง นะครับ slash เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็แนวต้านใช้ เก้าสามสองขีดเก้าสามหก นั่นเองนะครับ set ห้าสิบ เขาแข็งแรงกว่าเมื่อเทียบ กับ set Index อยู่นิดนึงอยู่นะครับมาดูกันในหน้าถัดไปนะครับข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นการเกิดเป็นตัว small black candle อยู่ในตระกูลของฮารามิหรือบางท่านใช้คำว่า inside bar นะครับอยู่ในกรอบของทางเลือกเลือกเลือกด้านไหนนะครับก็ช่วงแรกในการเลือกก็คือเลือกพิจารณาแนวรับก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้สิ่งเราพิสูจน์สูตรเราพิสูจน์สูตรแล้วนะครับว่าไม่มีใครเป็น lead นะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับตัวเลขของแนวรับนะครับอยู่แถว หนึ่งห้าศูนย์สอง หนึ่งสี่เก้าสี่ นะครับแนวต้านใช้ หนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งห้าสองสอง ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันนะครับเมื่อนำ set Index นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญในส่วนของ time frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น day trade ก่อนนะครับคนที่เล่น day trade นั้นท่านกับผมตัวเลขแนวรับแนวต้านน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเหลือแต่การสร้างเงื่อนไข วันนี้ผมสร้างเงื่อนไขในส่วนของบริเวณแนวรับเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าสิ่งที่เห็นเหมือนกันก็คือเมื่อวานนี้เรา ตัวของการเช็คที่แนวต้านสำคัญไม่มีใคร ไม่มีใครเป็น lead นะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น weekly chart นั้นเป็นอย่างไรนะครับ weekly chart ก็จะเป็นลักษณะการกลับมาเป็นลักษณะของการต่อรองแบบเคี้ยวๆต่อไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น moving average นั้นเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่สามเส้นเส้นสิบเส้นห้าสิบแล้วก็เส้นสองร้อยปัจจุบันก็ยังยืนเหนือเส้นสิบนะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรตกติกแล้วเราค่อยกดเขาลงนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น momentum indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ momentum indicator นั้นคน มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เล่น oversold ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ โฮหุ้นเข้ามานะครับก็คือ fast sto slow sto modify sto นะครับคนกลุ่มนี้ ก็อยู่ในช่วง ยังไม่มีสัญญาณที่เป็นลบนะครับเป็นตัวรูปแบบของความต่อเนื่องอยู่นะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่นแกนศูนย์เป็นหลักนะครับแล้วก็ สกรีนหุ้นเข้ามานะครับส่วนหนึ่งมาจากของทางเราที่ประคองของตลาดก็ประคองประคองส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Volume Analysis นั้นเป็นอย่างไรนะครับคนที่เล่น Volume Analysis นั้นท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าพอตลาดไม่เอื้อก็กลับลงมา ต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นคนที่เล่น contrarian ก็จะเดินทางเข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาพิจารณานะครับแต่พอ สี่หมื่น ไม่เกิน หกหมื่น ขึ้นไปเดี๋ยวเขาก็แจกของต่อไปนะครับมาดูการในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับเรื่องของหุ้นนั้นที่ประกอบเข้ามานะครับก็มีตัวสวัสด์บ้านปู ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ADVANC เอ่อ TOP Asian Property SC บางตัวก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบทราบไปนะครับบางตัวก็เป็นตัวซ้ำจากของทางเราที่ดันขึ้นนะครับของตลาดเขาจะมีส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็กดบางส่วนลงนะครับ บี เอ จี พี เอส ซี เอส ไอ เอส บี เอ่อ ที คิว เอ็ม เอส เอส อาร์ อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับคอยกดไว้ให้ได้ขอบรรทัดเดียวนะครับกรอบในการพิจารณาก็เลย พิจารณาฐานของแนวรับเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันในเรื่องของ การ breakout แถวบริเวณแนวต้านที่สำคัญนะครับมาดูกันนะครับว่าตัวของ แนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรนะครับในหน้าถัดไปนะครับ หนึ่งห้าศูนย์สอง หนึ่งสี่เก้าสี่ นะครับแล้วก็แนวรับแนวต้านใช้หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งห้าสองสองเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงน้อยๆกรอบในการ trading ของท่านอยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับตราบใดสูงกว่าบริเวณแนวรับที่กำหนดนั้นของท่านเป็นลักษณะของการเลือกซื้อเก็งกำไรรายตัวของท่านไปแต่ขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับเมื่อถึงแล้วอยากจะล็อกบ้างก็สามารถทำได้ปิดบวกและอยากจะถือต่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูการในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับตัวของหุ้นนั้น Asian Property นะครับราคาหุ้นถัดไปนะครับก็คือ สิบสองบาทยี่สิบ จนถึง สิบสองบาทสี่สิบ นะครับส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สิบเอ็ดบาทสิบ ตังค์นะครับถัดมาเป็นตัว ADVANC นะครับก็ถูก recommend เป็นระยะระยะระยะขึ้นมานั้นรวมในการพิจารณาก็คือบริเวณยอดสูงเดิมแถว สองสองสอง นะครับส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สองศูนย์แปด นะครับถัดมาเป็นตัว SC นะครับก็ ตัวนี้ก็ถูก recommend ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับรวมในการพิจารณาถัดไปอยู่แถว สี่บาทหกสิบสี่ สี่บาทเจ็ดสิบ ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สี่บาทสามสิบสี่ นะครับสุดท้ายเป็นตัว TOP นะครับมีการ breakout เส้น short term downtrend เส้นหนึ่งขึ้นมานะครับรวมในการพิจารณาอยู่แถว สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า สี่สิบแปดจุดสองห้า ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สี่สิบสามบาทห้าสิบ นั่นเองนะครับวันนี้ผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับสวัสดีครับ